ออย ธนาโพสต์ถึงอดีตที่อยากจะรีเซ็ตชีวิตไปเริ่มต้นใหม่ในจุดที่ไม่ต้องการ อีกประเด็นหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างออย ธนา สุทธิกมลกับเธอรวรี ทองคำกูล แต่เรื่องราวนี้ก็ไม่ได้มีการออกมาพูดชี้แจงชัดเจนตรงๆ แฟนคลับต่างก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย ล่าสุดทางด้านของหนุ่มออยได้โพสต์ภาพตัวเองในวัยเด็กพร้อมระบุข้อความว่า สมัยเด็กชีวิตเราไม่ได้มีอะไรยุ่งยากไม่ซับซ้อนผิดก็โดนตีทำดีผู้ใหญ่ก็ชม ไปโรงเรียนที่ยังไม่มีโรคระบาด น้ำฝนดื่มได้ หมูไก่ไข่ยังไม่ฉีดสารเร่งโต ผักก็เก็บเอาในสวน ได้เงินไปโรงเรียนก็เก็บออมเอาไว้ซื้อของที่อยากได้ ทำผิดทำถูกเยอะแยะมากมาย หันกลับไปมองถึงได้รู้ว่าเราทำอะไรถูกหรืออะไรผิดมาบ้าง บางทีก็อยากจะรีเซ็ตชีวิต กลับไปเริ่มต้นที่จุดเราที่เราไม่ต้องการ ชีวิตเมื่อเดินผ่านมาแล้วทำได้คือยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และทำให้ดีกว่าเดิม ตัวเราในวัยเด็กได้สอนเราในตอนนี้ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำทั้งบอกว่าเห็นด้วยกับพี่ออยผมก็อยากจะรีเซ็ตชีวิตตัวเองเหมือนกัน อยากกลับไปแก้ไขจุดที่เคยผิดพลาด แต่นาฬิกาไม่เคยเดินย้อนกลับไปแล้วทำได้เพียงยอมรับและทำให้ดีที่สุด หลังอ่านแล้วทำไมเราคิดว่ามันมีนัยยะความแอบแฝงอยู่ เราบางคนนอกจากดู คอลิฟออยสมัยก่อนหน้าเวทีเลยสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยุคสมัยนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติสูงมาก เดี๋ยวนี้มีแต่ของที่ไม่ค่อยอยู่จริง อยู่แบบต้องพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง และชีวิตไม่แน่นอนแน่นอน เกิดขึ้นอยู่แล้ว ดับไปทุกอย่างเป็นของชั่วคราวไม่มั่นคง อย่าไปยึดติดมั่นค่ะ เป็นต้น